สวัสดีครับสวัสดีนะครับสำหรับนะครับ FC นะครับ ทุกๆคนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามแล้วและก็คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปครับต้อนรับกันเข้าสู่นะครับในช่องของบ่าว Eprajak Chaiกันแล้วกันนะครับบ่าวอีสานเมืองอุดรครับ ฝากตอนพี่น้องกันเมื่อนี้ก็คือนะครับต้นไม้สวยๆงามๆครับมาชมนะครับเสน่ห์จันทร์นะครับ นี่ครับเสน่ห์จันทร์เขียว สวยๆนะครับแล้วก็เป็นไม้มงคลหลายๆชนิดนะครับ เอามาฝากสำหรับนะครับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ครับในช่วงโควิดนะครับอยู่กับบ้าน นะครับไม่ได้ไปไหนก็ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ที่บ้านเดือนะครับตอนนี้นะครับมาขายไก่ย่างวิเชียรแล้วก็หน้าร้านของเรานะครับก็จะเป็นนะครับนี่ ปลูกต้นไม้ประมาณนี้นะครับ ติดถนนใหญ่นะครับหน้าโรงเรียนบ้านเดือตำบลบ้านเดืออำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นะครับ ก็จะมีบอนนะครับเป็นบอนพื้นบ้านนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ สนใจก็แบ่งกันถูกๆเลยนะครับ พามาชมเสน่ห์จันทร์นะครับนี่คือเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับหรือว่ามันคล้ายๆเสน่ห์จันทร์เงินหรือเปล่านะครับใบเขา หรือว่ามันโดนผ้าสแลมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ว่าใบสวยมากเลยนะครับ ฟอร์มกอใหญ่นะครับมีอยู่1 2 3 4 5 6 7นะครับ7 8ใบ นะครับนี่ใบใหม่เขานะครับ สวยๆเลยนะครับโอ้โหกระถางเป็นอ่างเลยนะครับ กระถางไซส์อ่างเลย ดูดินะครับนี้เราเป็นตัวตั้งแม่นะครับ หรือว่ามีใครสนใจเราก็แบ่งกันถูกๆนะครับ ราคาถูกๆนะครับ สนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนครับอยู่ข้างบนนะครับ โอ้โหไซส์นี้นะครับสูงประมาณ120นะครับ120เซนได้นะครับดูดิ ฟอร์มกอใหญ่สวยๆนะครับแล้วก็มีใบใหม่ขึ้นมาด้วยนะครับ ใบเงาระยิบระยับนะครับ ใบสวยๆนะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนครับ นี่ครับ ฟอร์มกอสวยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับนกกระทานะครับ นกกระทาหรือนกสีบุษา นี่ครับ ใบใหญ่นะครับใบเท่าหน้าเลยนะครับดูดิ นี่นะครับ ใบใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆนะครับตัวนี้กำลังแทงหลอดนะครับกำลังแทงหลอดเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่350 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับต่อรองกันได้นะครับ อันนี้นะครับ เงินเต็มบ้านครับ เงินเต็มบ้านนะครับ ใบด่างๆนะครับออกสีเงินเงินนิดๆนะครับ ใบด่างๆออกสีเงินเงินนิดๆนะครับเงินเต็มบ้าน นี่ไซส์นี้นะครับ250 บาทนะครับ แล้วก็มีหางนกยูงแดง นี่ครับสวยๆงามๆนะครับ อยู่ที่ราคา200นะครับ เสน่ห์จันเขียว รู้สึกว่าจะมีกลายมาด้วยนะครับ จะมีกลายมาด้วยนะครับอันนี้ เสน่ห์จันทร์ต้นเล็กๆนะครับเราก็มีนะครับ100 150 บาทนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับ ไซส์เล็กๆนะครับ150 บาทนะครับหางนกยูงนะครับ หรือว่านกยูงแดงนั่นเองนะครับนี่ครับอันนี้เดลีด่างนะครับ โอ้โห เดลีด่างสวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับในช่องน้อยๆของบ่าวเอประจักษ์ชัยนะครับ ผันจากชีวิตนักร้องนะครับตอนนี้มาทำนะครับ เป็น เกษตรนะครับหรือว่าชอบเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับนี่ฟอร์มกอสวยๆเลยนะครับ เดลีด่างนะครับ อันนี้ขอไว้เป็นตัวตั้งแม่ก่อนแล้วกันนะฮะหรือว่าใครอยากได้ก็ขายกันถูกๆนะครับ ราคาไม่เกิน500นะครับ กวักใบโพนะครับใบสวยๆอันนี้ก็ผูกไว้ เรียกทรัพย์นะครับเรียก ลูกค้าเข้าร้านนะครับแล้วก็จะมีฟอร์มเสน่ห์จันทร์นะครับนี่ เสน่ห์จันทร์โกเมนนี่เยอะเลยนะครับ เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับแล้วก็กล้วยตานีครับปลูกประดับนะครับ กล้วยตานีปลูกประดับร้าน ยังไม่ได้ยกออกจากกระถางเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ อะไรนะพลูด่างนะครับพลูด่างลายหินอ่อนนะครับ ไซส์นี้ก็อยู่150 บาทนะครับสวยๆแล้วก็จะมีนะครับนี่ อันนี้ตัวผู้แน่นอนนะครับ ตัวผู้แน่นอนนะฮะ แก้วสารพัดนึกฟอร์มกอใหญ่ๆนะครับ ฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ที่500 บาทเหมือนกันนะครับ500 บาทมี1 2 3 4 5 ใบนะครับ5 ใบนะครับ แต่ว่าใบใหญ่นะครับเนี่ย ใบใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตรงที่เราเพาะชำไว้นะครับ เพาะชำไว้ อันนี้ก็นางไหมนะครับกำลังเบบีอยู่เลย เบบีนะครับอยู่ข้างในนะครับ มันเป็นหมอกเป็นควันเป็นอะไรเนี่ยนะฮะนางไหม ยังไม่ได้เอาออกนะครับ ยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับแล้วก็ นี่ เจ้ากงไกเซอร์นะครับใบใหญ่ๆอันนี้ชำไว้นานแล้วขี้เกียจยกออกมานะครับ ตระกูลสาวน้อยป่าแป้งนะครับ แล้วก็มีแบ็กเมจิกนะครับ แบ็กเมจิก นี่เป็นตัวตั้งแม่นะครับ เพิ่งแทงหลอดนะฮะเพิ่งแทงใบขึ้นมาสวยๆเลยนะครับ แบ็กเมจิก นี่นะครับ สูงประมาณนะครับ120นะครับ เนี่ย จะถึง เนี่ยประมาณเอวนะครับ ประมาณเอว แล้วไม้ค้ำไว้นะครับไม่ค้ำก็ได้นะครับตอนนี้ไม่ค้ำก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยออกจากไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาแข็งแรงนะครับเราเลี้ยงใส่น้ำใส่กระถางแบบนี้แข็งแรงดีนะครับ สายนี้ก็ขายกันถูกๆนะครับอยู่ที่500นะครับราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ แบ็กเมจิกนะฮะ ก็จะมี ลูกนะครับ เพิ่ง มีลูกมีไหลออกมานะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยกำลังแทงไหลเลยนะครับ ไหลเต็มเลย เห็นไหม นี่ครับ สวยงามนะครับแบ็กเมจิกนะครับ อันนี้ก็เป็นทูนนะครับ ทูนหรือว่าตูนนั่นเองนะฮะเห็นใบมันสวยนะครับเอามาชำไว้ นะครับขายกอละ50 บาทก็ขาย นะครับใบเขาอาจจะกลายได้นะครับเนี่ย ผมเห็นใบมันสวยนะครับ หลังมันเหมือนหลังจระเข้ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นผักอะไรไม่รู้นะผมไปเจอมาเห็นใบเขาด่างนะครับมีติดด่างนะครับ ด่างดำๆอย่างเงี้ยทุกใบ ก็เอามาปลูกไว้นะครับเนี่ย ปลูกไว้ดูเล่นนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นด่างๆนะครับ มันเป็นหญ้านะครับเป็นผักที่กินได้นะฮะผัก กินกับ ซอสหอยอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผม เปิดผ้าออกนะครับเพื่อแสงสว่างนิดนึงโอเค ครับแล้วก็เป็นตระกูลนะครับของเงินไหลมานะครับเนี่ยเพาะไว้นะครับ ไว้แถมนะครับไว้แถมไว้แจกลูกค้า ทั้งแจกทั้งแถมนะครับ ตระกูลเงินไหลมาใครไม่มีก็นะครับนี่ แวะมาเอาได้นะครับ สวยๆนะครับใบด่างเหมือนกันนะครับตระกูลเงินไหลมาเนี่ยนะครับ ใบสวยๆครับเพาะชำไว้นะครับ และด้านนี้ครับมาดูเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับตัวท็อปของเราเลย ตัวท็อปของเราเลยนะครับ เขาเรียก ว่านะครับ บอนสบู่เหล็กนะครับหรือว่า เฮ้ย อะไรนะโอ้ยไม่ใช่นะครับโทษทีนะครับ บอนสบู่เลือดนะครับหรือว่าว่านพระยาลิงดำนั่นเองนะครับนี่นะครับติดใบด่าง ติดใบด่างครับต้องดูใส่แสงนะครับเห็นไหม ต้องดูใส่แสงนะครับ อันนี้ด้านหลังของใบนะครับเงาระยิบระยับครับสวยงาม นี่ครับ ติดด่างนะครับตัวนี้ติดด่างนะครับเห็นไหม ติดด่างนะครับเหมือนจะมีชมพูออกอมม่วงม่วงนะครับก้านของเขาก็ เป็นคล้ายๆเปลือกมังคุดนะครับ เนี่ยเห็นไหม ใบด่างนะครับ ใบด่างข้างบนก็ประมาณนี้นะครับด่างเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากหลังใบใส่แดดเนี่ยนะครับ เนี่ย สวยนะครับด่างนะครับ ดูนะครับ ใบสวยๆอันนี้ตั้งแม่ไว้ก่อนนะครับตั้งเป็นตัวแม่ไว้ก่อนนะครับเขาเริ่มมีรอยด่างๆนะครับ ด่างตามขอบอย่างนี้สวยนะครับ แล้วก็บอนสบู่เหล็กครับ อันนี้ ไซส์ประมาณ50นะครับ50เซนติเมตรได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตั้งแม่ นะครับยังไม่ได้ว่าราคาเลยนะครับตัวนี้ หรือว่ามีใครสนใจเราก็แบ่งกันถูกๆนะครับ200 300นะครับ200 300แต่อันนี้ มีอยู่ต้นเดียวนะครับใบเขาด่างด้วยนะครับต้องเก็บไว้เป็นตัวตั้งแม่ไว้ก่อนนะครับเผื่อมีไข่นะครับ นี่สังเกตเห็นนะครับใบด่างนะครับทะลุเลย โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่องของ นะครับเอประจักษ์ชัยนะครับ เงินเต็มบ้านนะครับอันนี้ใส่สวยๆนะครับอยู่แค่ราคา250 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับนี่ เสน่ห์จันทร์โกเมนจะเยอะนะครับ มาฝั่งนี้นะครับก็จะมี พญาเสือโคร่งนะครับตระกูลของ สาวน้อยปะแป้งนะครับลายต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับใบเขาจะกายนะครับ กายสวยเลยนะครับเนี่ย ใบออกกายนะครับเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์อันนี้ เป็นตระกูลเดียวกันกับเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับเขาเรียกอะไรกั้งโกบหรือเปล่า นะครับใบหอมเหมือนกันนะฮะ สวยเหมือนกัน นะครับแล้วก็นี่เสน่ห์จันทร์ครับ ตัวนี้เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับไซส์ เนี่ยครับ100 150 บาทนะครับฮกหลง อันนี้ก็แทงหลอดแล้วนะครับหลอดเล็กๆขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ แล้วก็มีไม้ด่างนะครับเล็บคุดด่าง เล็บคุดด่างนี่ก็อยู่ประมาณ200 250นะครับแล้วแต่ฟอร์ม สวยๆเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ นี่ก็เป็นครีบปลาวาฬนะครับครีบปลาวาฬ ครีบปลาวาฬไซส์นี้นะครับอยู่ที่250 บาทนะครับกระถางสวยๆเลยนะครับดูครับ ฟอร์มกอสวยๆนะครับ เสน่ห์จันทร์ครับ100 150 บาทนะครับ ฝั่งนี้นะครับแสงจันทรานะครับ แต่ว่านี่มันเป็นใบที่แบบว่า <coughs> ออกเหลืองๆนะครับออกแบบ สวยกว่าแสงจันทรานะครับแสงจันทรานี่ขอบเขาจะเขียว จะติดเขียวนะครับแต่ตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นนะครับ เศรษฐีโพทองนะครับ น่าจะเป็นเศรษฐีโพทองหรือเปล่านะครับหรือใครรู้จักก็ คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ พืชบางชนิดนะครับต้นไม้ประดับบางชนิดผมก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะครับ บอกค่อยหู้ครับพี่น้องครับจังใดก็ฝาก คอมเมนต์บอกแน่เด้อนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้บอนกระดาษ บอนกระดาษดำนะครับหลังใบสวยๆนะครับ บอนกระดาษดำนะครับ เพิ่งแทงใบใหม่นะฮะ อันนี้เพิ่ง เอามาปลูกได้ประมาณนะครับเดือนหนึ่ง ผมก็จะเริ่มนะครับตัดใบที่ไม่สวยออกนะครับ นี่นะครับ เพื่อจะให้เขา เลี้ยงใบใหม่นะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ก็นี่ครับใบ ออกสวยๆเลยนะครับ ตระกูลเดียวกันนะครับกับพวกแสงจันทรานะครับ พลูด่างใบยักษ์ครับ นี่ครับ ใครชอบไม้ด่างนะฮะ บอกไว้เลยนะครับงบน้อยๆนะครับนี่ พลูด่างใบสวยๆเลยนะครับ เราขายกันอยู่ที่250 บาทนะครับใบใหญ่ครับ ใบใหญ่มากนะครับพลูด่างใบยักษ์250 บาทนะครับเอากระถางสวยๆไปด้วยนะครับ นี่ครับเทพนิมิต เทพนิมิตนะครับ150 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ โอเคครับ เก็บบรรยากาศนะครับของร้านต้นไม้สวยๆครับมาฝาก สำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ อันไหนที่นะครับพูดถูกนะครับบ้างเป็นบางชนิดหรือไม่ถูกก็ คอมเมนต์นะครับมาบอกด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอ้โหพูดผิดพูดถูกนะพูดภาษาอีสานนี่จะชัดนะครับแต่ภาษาไทยนี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> นะครับ บอกภาษาอีสานเนี่ยโอ้ชัดเจนนะครับ พลิกผันครับจากชีวิตของหมอลำนะครับวันนี้เรามา ปลูกต้นไม้นะครับหัดเลี้ยงนะครับเลี้ยงแล้วเราก็ชอบนะครับ เสียงอาจจะรบกวนนะครับเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับผ่านไปผ่านมา เสียงรบกวนนะครับประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับ พลิกผันจากชีวิตหมอลำนะครับมาทำ เกษตรนะครับหรือว่าปลูกต้นไม้แบบนี้แหละนะครับ โอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับขอให้ปลอดโรคปลอดภัยกันทุกคนครับสวัสดีครับ